มาลง
อ่ะ เย่
ให้เธอถือเหรอ นี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย นี่นี่ดูไอ้สองวิวด้วยสองวิว นี่ไงถ่ายพี่เกด ฮะพี่ถ่ายพี่เกดตอนลงอ่ะพี่เกดลงไป เอาเหรอ เฮ้ เฮ้ เฮ้ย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 
เอ เงือ
ตอนลงไม่เท่าไหร่ตอนลงไม่เท่าไหร่ ตอนลงไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้เริ่มสั่นแล้ว